โคจรนี่คืออะไร เขาเรียกว่าทางทำมาหากิน โคจรนี่นะ ทางทำมาหากิน คนโบราณเนี่ยเขาจะปล่อยวัวขึ้นดอย ทีนี้เวลาวัวขึ้นดอยเขาก็จะเดินหากินน่ะนะ เขาก็เดินไปนะหากินไป พอวัวไปเดินเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ คนอาศัยเดินตามรอยวัว เพราะอะไรคะ วัวมันช่วยกินหญ้า หักกิ่งหักก้านอะไร คือวัวมันเดินไปมันโดนไม้ครูดมันเจ็บมันก็จัดการ นึกออกไหม ในป่าหรือบนดอยเนี่ยจะมีทางวัวเดินเนี่ย แล้วคนมันก็มักง่ายไง ก็เดินตามรอยวัวนั่นแหละ จะได้ไม่ต้องไปถางทางใหม่ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นโคจรเนี่ยก็จะต้องเป็นถนนแคบๆไหมคะ แคบๆ แต่ถ้าเป็นถนนที่รถวิ่งปูดปาดปูดปาดเนี่ย ภาษาบาลีใช้คำว่า วิถี วิถีแปลว่าถนน คือรถวิ่งไปวิ่งมา นี่พอมาพูดถึงมรรคะ เราจะแปลว่าทาง ซึ่งคำว่าทางนี่เป็นคำที่กว้าง อย่างเช่น ฉันมาทางเรือ ทางเรือนี่มีถนนเป็นเส้นไหม ไม่มีวิ่งไปทางไหนก็ได้ น้ำเนี่ยนะฮะ คือ วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย โอ๊ย ฉันมาทางอากาศเธอ ก็ไม่มีถนนเป็นเส้น ไม่มีวิถี เพราะนั้นวิถีเอามาใช้กับทางเดินบนอากาศไม่ได้ วิถีนี่จะเป็นถนนที่รถวิ่ง ต่อไปปฏิปทา อันนี้เป็นทางดำเนินชีวิตเฉพาะ ซึ่งหมายถึงการปฏิบัติตัวนะฮะ แต่มันเฉพาะเลยแหละ เฉพาะอย่างไร อย่างเช่นมิจฉาปฏิปทาอย่างเงี้ย เราฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเนี่ย เอาละเถอะเอ้ย เธอมีทางดำเนินชีวิตเฉพาะแล้วนั่นน่ะ จะต้องไปนรกแล้วนั่นน่ะ จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วนั่นน่ะ มันเฉพาะเลยนั่นน่ะ แต่ถ้าเราใส่บาตรทำบุญรักษาศีลแล้วเราบอกว่า ขอไปเกิดเป็นนกได้ไหม อยากเกิดเป็นนกเนี่ย เขาไม่ให้ไป เพราะมัน มันไม่ได้ ถ้าจะไปเป็นนกมันต้องเฉพาะ มันต้องฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกส่อเสียดหยาบคายเพ้อเจ้อขี้โลภขี้โกรธเห็นผิด อย่างเงี้ย ต้องทำผิดขนาดนั้น แล้วถึงจะเป็นปฏิปทา เป็นทางดำเนินชีวิตเฉพาะ ให้ไปตกนรก ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็เรียกว่ามิจฉาปฏิปทา แต่ถ้าเป็นสัมมาปฏิปทาก็เฉพาะอีกละ อันนี้ก็ทางเฉพาะเลยไปไหนไปนิพพาน อริยมรรคมีองค์แปดเป็นสัมมาปฏิปทาไปนิพพาน บางทีเราก็เรียกอริยมรรคมีองค์แปดว่าเป็นมรรคได้ไหมคะ เรียกว่ามรรคก็ได้ เรียกปฏิปทาก็ได้ เพราะเป็นเรื่องของ ทางดำเนินชีวิต ไม่ใช่ทางเป็นถนนเดินๆอย่างนี้ละ นี่ปัฏฐะ ปัฏฐะนี่แปลว่าก็ทางดำเนินชีวิตอีกอะ อย่างเช่นกุศลกรรมบทนะก็เป็นอีกศัพท์หนึ่งในภาษาบาลีนะฮะ ปอปาถอถุงปัฏฐะ แต่เวลาคนไทยเอามาเขียนเนี่ยมักจะตัดหางปอปา ใช้ตัวอักษรไทยว่าบอใบไม้ภาษาบาลีไม่มีนะ ภาษาบาลีไม่มีบอใบไม้แต่มีปอปลา เพราะนั้นปัฏฐะตัวนี้พอมาเป็นกุศลกรรมะปะถะใช่ไหม กุศลกรรมะปะถะไม่เอาไม่สวย กุศลกรรมบทอย่างเงี้ย ก็เป็นทางดำเนินชีวิต ทีนี้โคจรนี่น่าสนใจ ตรงที่มันไม่ใช่วิถี มันไม่ใช่คนมาสร้างถนน แต่มันเป็นเหมือนซอยเล็กๆอ่ะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายบ้านเสาแก่นี่เป็นอโคจรของเธอนะ บ้านเสาแก่เนี่ยนะ สาวแก่สวยๆมีสาวแก่คนหนึ่งมันสวยมันไม่แก่มากอ่ะเนอะมันก็เป็นทั้งสาวทั้งแก่ก็อายุประมาณห้าสิบสมมตินะ อายุเขาห้าสิบแล้วเขาก็มีปัญหาคุณแม่อะไรเงี้ย มาปรึกษาพระภิกษุเนาะแล้วพระภิกษุก็เลยเดินไปข้ามซอยไป ไม่ได้ขึ้นวิถีนะ ไม่ได้ขึ้นถนนแต่ออกหลังวัดก็ไปบ้านสาวนั่นเลยพระพุทธเจ้าเลยใช้คำว่าโคจร ใช้คำว่าอะโคจร มันไม่ใช่ทางไปของเธอนะภิกษุอย่าไปตรงนั้นลูกเนี่ยอะโคจร มันเป็นซอยเล็กๆมันไม่ได้ขึ้นถนน เป็นมรรคไหมก็อย่าไปใช้มรรคเลย เอาโคจรผู้เจ้าใช้ศัพท์ว่าโคจรเขาเรียกไปที่ทำมาหากินจริงๆแล้วโคจรคือที่ทำมาหากินของวัวนะฮะ วัวเขาก็เดินไปหากินของเขาตามทาง เพราะฉะนั้นเวลานักบวชเราก็ต้องมีการทำมาหากินไหมคะ ทำยังไงนะคะทำมาหากินน่ะ ปฏิบัติอะไรคะ ศีลสมาธิปัญญาพระพุทธเจ้าวางหลักไว้นะว่า ภิกษุก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีนะมีที่ทำมาหากินคือสติปัฏฐานสี่
ขอน้อมกราบรำลึกในธรรมแห่งธรรมจารีบุคคล พระอาจารย์ภิกษุณีรุ้งเดือน นันทญาณีสุวรรณ อารามภิกษุณีนิโรธาราม อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ร้านชูชัย ฟ้าฮ่าม จำหน่ายกรวด หิน ดิน ทราย ร่มธรรม ร่มใจ